สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Countdown เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับควินแฮร์ริสพยาบาลสาวที่มาฝึกงานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอเป็นเด็กสาวธรรมดาที่ตั้งใจฝึกงานเพื่อสานฝันให้เป็นจริง แต่ทว่าอยู่มาวันหนึ่งควินก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อน และเธอก็ได้รู้จักกับแอปพลิเคชันหน้าตาแปลกๆที่มีชื่อว่า Countdown ด้วยความคึกคะนองและบรรยากาศที่พาไปทำให้เธอยอมโหลดแอปนี้ และแล้วเหตุการณ์แปลกประหลาดก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่กำลังจัดปาร์ตี้ โดยที่มีเพื่อนๆมากมายมารวมตัวกัน และเพื่อนกลุ่มหนึ่งก็ได้นั่งดื่มพูดคุยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก ก่อนที่เพื่อนผู้หญิงในนั้นน่ะจะลอง search หาแอปนับถอยหลังความผอม แอปสำหรับการลดน้ำหนัก เพื่อมาติดตั้งไว้ในมือถือ แต่แล้วเธอกลับ search ไปเจอกับแอปที่มีชื่อว่า Countdown โดยแอปนี้จะสามารถบอกได้ว่าแต่ละคนจะตายเมื่อไหร่ และเมื่อเพื่อนในกลุ่มรู้ทุกคนก็สนใจ และก็โหลดแอปนี้มาติดตั้งในเวลาเดียวกัน ก่อนนำมาเล่นเกมแล้วก็บอกว่าเพื่อนคนไหนที่แอปบอกว่าตายเร็วที่สุด จะต้องดื่มทุกแก้วที่อยู่บนโต๊ะให้หมด ซึ่งแอปก็ได้บอกว่าคอตนี่สาวสวยหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของเธอจะตายในอีก 3 ชั่วโมง เป็นเวลาที่เร็วกว่าทุกคนในกลุ่ม และนั่นก็ทำให้เธอเริ่มรู้สึกกังวล แต่เพื่อนๆก็มองว่ามันก็แค่เรื่องอำกันเล่น ก็เลยเรียกให้อีวานแฟนของคอตนี่น่ะมาดู อีวานก็เลยอาสาจะดื่มทุกแก้วบนโต๊ะของเธอแทน หลังจากงานปาร์ตี้เลิก อีวานกับคอนนี่ก็เดินมาขึ้นรถเพื่อจะกลับบ้าน แต่อีวานน่ะเมามากแล้ว คอนนี่ก็เลยจะขอให้เขาน่ะช่วยเดินไปส่งเธอแทน ซึ่งอีวานก็ไม่ยอม และก็ว่าคอนนี่เรื่องที่เธอน่ะกังวลกับผลทำนายมากเกินไป คอนนี่ก็เลยเลือกจะลงจากรถและก็เดินกลับเอง โดยที่มีอีวานขับตามและก็ตื้อเธอเนี่ยกลับขึ้นรถ แต่ว่าคอนนี่ก็ยืนยันว่าจะเดินกลับให้ได้ อีวานก็เลยโมโหและก็เหยียบรถขับออกไปอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่สนใจเธอ แล้วแอปก็เด้งขึ้นแจ้งเตือนว่าคอนนี่ได้ฝ่าฝืนข้อตกลงในการใช้งานกับมัน พร้อมกับโชว์เวลาว่าเธอเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 7 นาที 42 วินาทีทำให้เธอทั้งรู้สึกหงุดหงิดและก็หวาดกลัวกับแอปบาร์นั่น เธอเริ่มกังวลเมื่อเห็นชายคนหนึ่งเดินตามเธอมา ก่อนจะโล่งอกเพราะว่าเขาเดินขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป แต่ว่าเธอก็ยังคงระแวงทุกอย่างระหว่างทางที่เธอเนี่ยเดินกลับบ้าน จนเมื่อแอปดังเตือนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และ1นาที52 วิก็คือเวลาที่เหลืออยู่ คอตนี่เนี่ยก็เลยรีบวิ่งไปถึงบ้านและก็ปิดประตูเข้าบ้านอย่างไว ก่อนที่แอปนั้นจะแจ้งเตือนเธอว่าเหลือเวลาอีกแค่1นาที45 วินาทีเท่านั้น เธอก็เลยรีบกดปิดเครื่องด้วยความหวาดกลัว แต่ว่าเธอก็ยังไม่รอดเพราะว่ามือถือของเธอมันเปิดขึ้นมาเอง พร้อมกับตัวของเธอที่ถูกดึงลอยขึ้นไปด้านบน ก่อนจะตกลงมาตายอย่างน่าอนาถเป็นเวลาเดียวกันที่อีวานขับรถชนเข้ากับต้นไม้ โดยที่มีกิ่งไม้ขนาดใหญ่พุ่งทะลุเข้ามาตรงที่นั่งของคอตนี่พอดี ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งควินแฮร์ริส พยาบาลฝึกหัดได้มาทำงานที่เธอรัก โดยได้เข้าดูแลผู้ป่วยอย่างห้องต่างๆอย่างอารมณ์ดี จนมาถึงห้องหนึ่งที่มีเพียงแค่ถาดอาหารทิ้งไว้ แต่ผู้ป่วยเนี่ยก็หายไป เธอก็เลยเดินเข้ามายังตึกร้างที่มันเชื่อมกัน และก็พบว่าอีวานได้แอบมานั่งอยู่คนเดียว เธอก็เลยพูดให้เขาคลายกังวลเรื่องผ่าตัดที่มันจะเกิดขึ้น อีวานก็เลยยื่นโทรศัพท์ให้กับเธอดู และก็เล่าเรื่องแอปเขาดาวรวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาและก็คอตนี่แฟนสาวของเขาที่ตายไป ว่านี่คือสิ่งที่เขากลัวและก็กังวลในตอนนี้ ซึ่งแอปก็ได้บอกว่าเขาน่ะจะต้องตายระหว่างการผ่าตัดควินก็เลยบอกว่ามันคือแอปของคนขี้แพ้ที่สร้างขึ้นมาให้คนกลัวและเราก็ไม่ควรจะให้ค่ามันและก็ชวนเขากลับไปยังห้องพักซึ่งเมื่อทั้งคู่เดินกลับเข้ามาเอมี่พยาบาลรุ่นพี่เนี่ยก็สั่งให้ควินเดินตามเธอมาจนเจอกับเพื่อนๆพยาบาลและก็หมอซูลิแวนที่กำลังยืนรอเซอร์ไพรส์เธออยู่เพราะว่าตอนนี้ควินได้รับบรรจุเข้าเป็นพยาบาลเต็มตัวแล้วจากนั้นทุกคนก็จับกลุ่มกินเค้กแล้วก็คุยกันก่อนที่เอมี่จะพูดเตือนบุรุษพยาบาลคนหนึ่งเรื่องจะตายเพราะว่าโรคเบาหวานเพราะว่าเขากินเค้กมากเกินไปควินก็เลยพูดถึงแอปเคาน์ดาวขึ้นมาว่ามันสามารถบอกเวลาการตายของแต่ละคนได้บุรุษพยาบาลได้ฟังก็เลยกดโหลดแอปนั้นขึ้นมาซึ่งแอปก็บอกว่าเขาจะมีอายุถึง87ปีเลยทีเดียวซึ่งหมอซูลิแวนเนี่ยก็กดเล่นกับเขาด้วยและเขาจะมีอายุถึงแค่57ปีแต่ในระหว่างที่กำลังคุยกันเล่นจู่ๆก็มีเคสฉุกเฉินเข้ามามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกหามมาลงต่อหน้าหมอพยาบาลหมอซูลิแวนก็เลยรีบขอนาแคน2มิลลิกรัมและก็ตามด้วย OPRK เพื่อฉีดแก้พิษจากยาที่เธอเสพมาและไม่นานเธอก็ฟื้นขึ้นและก็รอดตายอย่างหวุดหวิดเมื่อเลิกงานระหว่างลงลิฟต์ควินก็ได้ลองโหลดแอปเข้าดาวมาเล่นแล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อมันบอกว่าอีก2วันกับอีก22ชั่วโมงเธอจะตายเป็นจังหวะเดียวกันกับที่หมอซูลิแวนเดินเข้ามาในลิฟต์แล้วก็พูดชวนเธอไปฉลองคืนนี้พร้อมกับทำตีเนียนถึงเนื้อถึงตัวของเธอก่อนที่เขาจะเดินออกไปเพราะว่าเธอปฏิเสธในคืนนั้นเธอขับรถกลับมาที่บ้านเพื่อจะมาเอาเอกสารที่จะยื่นเข้าทำงานทำให้เจอกับจอแดนน้องสาวของเธอที่กำลังแอบในตู้เสื้อผ้ากับโจแฟนหนุ่มควินและก็จอแดนเนี่ยก็เลยมีปากเสียงกันเล็กน้อยก่อนที่จอแดนจะเดินหนีเข้าห้องไปและไม่นานพ่อเนี่ยก็ตื่นมาเจอกับควินก็เลยพูดนัดกับเธอว่าเสาร์นี้ไปเยี่ยมหลุมศพแม่ด้วยกันเธอก็เลยรับปากโดยที่มีจอแดนยืนแอบฟังอยู่ในห้องและก็ยิ้มอย่างดีใจเมื่อรู้ว่าควินจะไปด้วยตัดภาพมาที่โรงพยาบาลใกล้ถึงเวลาที่อีวานต้องเข้าผ่าตัดซึ่งแอปนั้นก็ได้แจ้งเตือนกับเขาว่าเขาเหลือเวลาเพียงแค่3นาที2วินาทีเท่านั้นทำให้เขาเริ่มกังวลและก็ไม่ยอมเข้าห้องผ่าตัดแอปมันก็เลยดังขึ้นและก็เตือนว่าเขากำลังฝ่าฝืนข้อตกลงในการใช้งานอีวานก็เลยเดินกลับไปแต่ว่าเขาก็ต้องตกใจเมื่อมองผ่านกระจกสองทางและก็เห็นร่างชุดคลุมสีดำยืนรออยู่ก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาใส่ตัวเขาทำให้เขาตกใจมากก็เลยรีบมาซ่อนตัวที่ทางใต้บันไดหนีไฟและจู่ๆไฟเนี่ยก็ดับลงพร้อมกับแอปที่แจ้งเตือนว่าเขาเหลือเวลาอีกเพียงแค่1นาที30วินาทีเท่านั้นอีวานเนี่ยก็เลยรีบเปิดประตูเพื่อจะกลับเข้าไปแต่มันเนี่ยก็เปิดจากภายนอกไม่ได้เขาก็เลยต้องลงไปชั้นหนึ่งแทนและจู่ๆเสียงเปิดปิดประตูก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงคนเดินขึ้นลงบันไดซึ่งเมื่อเขาใช้มือถือส่องดูเนี่ยก็เจอเข้ากับคอตนี่แฟนสาวของเขาที่ตายไปและเธอกำลังเดินตรงมาหาเขาอย่างน่ากลัวนั่นทำให้เขาพลัดตกโถงกลางของบันไดลงมาคอหักตายส่วนควินที่เพิ่งเข้ามาเวรเนี่ยก็ได้ถามเอมี่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่โรงพยาบาลเอมี่ก็เลยบอกว่ามีคนป่วยห้อง237กระโดดลงโถงบันไดลงมาตายทำให้ควินตกใจมากเพราะเธอจำได้ว่านั่นคืออีวานก็เลยรีบเข้ามาค้นดูมือถือของเขาในห้องซึ่งมันก็ต้องใช้ดวงตาสแกนเพื่อจะปลดล็อกหน้าจอควินก็เลยแอบเข้าไปที่ห้องเก็บศพแล้วก็ใช้มือถ่างตาทั้งสองข้างของเขาเพื่อสแกนหน้าจอทำให้เราได้เห็นว่าแอปนั้นแจ้งเตือนเวลาสุดท้ายอยู่ที่เลข0ทั้งหมดควินก็เริ่มวิตกกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเธอเหลือเวลาอีกแค่1วันกับ22ชั่วโมงเท่านั้น เธอก็เลยรีบโทรเลื่อนนัดพ่อไปเป็นอาทิตย์หน้าแทน ซึ่งพ่อน่ะก็ตกลง และเมื่อเธอวางสายไม่นานแอปน่ะก็แจ้งเตือนว่าเธอกำลังฝ่าฝืนข้อตกลงในการใช้งานของมัน และตอนที่เธอเดินผ่านห้องห้องหนึ่ง เธอก็รู้สึกเหมือนกับเห็นร่างในชุดคลุมสีดำกำลังยืนมองเธออยู่ แต่พอเดินย้อนไปดูกลับไม่เจออะไร จนหมอซูลิแวนเนี่ยเข้ามาแตะไหล่ของเธอ และก็ขอให้เธอช่วยมาดูเครื่อง IV ที่หยุดทำงานให้กับผู้ป่วยห้องตรงข้ามหน่อย ซึ่งเธอเนี่ยก็จัดการกับเครื่องนั้นด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิด หมอซิลิแวนเนี่ยก็เลยถามด้วยความเป็นห่วง และก็พูดให้กำลังใจ แต่ทำไปทำมากลับกลายเป็นว่าเขาลวนลามเธอทั้งกอดและก็ขอจูบ แถมก็ยังพูดทวงบุญคุณ เรื่องที่เคยเขียนจดหมายรับรอง จนทำให้เธอได้รับบรรจุเป็นพยาบาลที่นี่ทำให้เธอน่ะไม่พอใจและก็รีบเดินไปจากห้อง เธอเดินตรงไปหาเอมมี่เพื่อจะขอคุยด้วย พอหมอซิลิแวนเห็นก็รีบเรียกเอมมี่มาช่วยงานทันทีทำให้ทั้งคู่ไม่ได้คุยกัน คืนนั้นเมื่อเธอกลับมาถึงห้อง ก็พยายามจะกดปิดแอปทิ้งแต่ก็ไม่สำเร็จ ก็เลยค้นหาข้อมูลของแอป Countdown จนไปเจอกับข่าวการตายพิสดารของคอตนี่ พร้อมกับลิงก์ที่แปะไว้ระบุว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ในคืนวันเกิดเหตุด้วย เธอก็เลยกดเข้าไปดู และก็เจอคลิปของเพื่อนคอตนี่ที่กำลังเล่าด้วยท่าทีหวาดกลัวว่า เธอได้เห็นญาติที่ตายไปแล้วกลับมาพูดด้วย และก็คอยตามหลอกหลอนไม่หยุด และจู่ๆในคลิปเธอก็เริ่มกรีดร้องให้ช่วย แล้วก็บอกว่าตอนนี้มันมาเล่นงานเธอแล้ว จากนั้นมือถือก็หล่นแล้วคลิปก็ตัดไปควินก็ถึงกับสะดุ้งตกใจกลัว แต่ว่าหลายคอมเมนต์ก็หาว่าเป็นการแสดงของปลอมแล้วก็ไร้สาระทำให้เธอเริ่มสบายใจขึ้น แต่พอพับโน้ตบุ๊กลง เธอกลับเจออีวานโผล่มาหลอกจนเธอเนี่ยสะดุ้งเฮือก ก่อนจะได้วิ่งออกมาหยิบมือถือปาทิ้งและกระทืบซ้ำ พร้อมกับออกจากห้องไปนอนที่รถ และก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าจอแดนมาเคาะเรียกในตอนเช้า เธอกลับเข้ามาในห้องด้วยความกลัว ส่วนจอแดนเนี่ยก็ก้มเก็บมือถือของเธอขึ้นมาดู และก็เห็นแอปเขาดาวแจ้งว่าเหลือเวลาอีกแค่วันเดียว น้องของเธอก็เลยถามว่านี่คืออะไร แต่ว่าควินเนี่ยก็ไม่ตอบ และก็รีบแย่งมือถือกลับมา จอแดนก็เลยบอกกับควินว่าจะขออยู่ด้วยสักพัก ช่วงที่พ่อน่ะไปทำงาน พลางก็หยิบมือถือขึ้นมาอ่านเกี่ยวกับแอปเขาดาว แล้วก็บอกว่าจะติดตั้งมัน ควินก็เลยรีบพูดห้ามไว้ และก็ปฏิเสธไม่ให้น้องสาวเนี่ยอยู่ด้วย จอแดนก็เลยตอบว่าเธอว่าไม่เคยทำตัวเป็นพี่สาวตั้งแต่ที่แม่ตายเลย ก่อนหยิบมือถือและก็เดินออกไปอย่างไม่พอใจ ต่อมาควินก็ไปที่ร้านค้าเพื่อจะหาซื้อมือถือใหม่ ซิมใหม่ ค่ายใหม่ เพื่อจะหนีจากแอปบ้าๆนี่ ซึ่งตอนนี้เครื่องใหม่ของเธอไม่มีแอปเขาดาวแล้ว แต่พอเธอจะออกจากร้านจู่ๆ เครื่องก็ดันติดตั้งแอปนี้ขึ้นมาเอง เธอก็เลยหงุดหงิดและก็เดินกลับไปโวยคนขาย ก่อนที่เธอจะออกจากร้านไป และแอปเนี่ยก็ได้แจ้งเตือนกับเธอว่าเธอเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 21 ชั่วโมง 47 นาทีเท่านั้นทำให้เธอกังวลอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อมองไปที่กล้องส่องหลังรถ เธอก็ได้เห็นกับร่างชุดคลุมสีดำก่อนที่มันจะใช้มือปิดหน้าเธอไว้ทำให้เธอตกใจถอยรถไปชนกับรถคันหลังอย่างจัง จนคู่กรณีลงมาโวยวายจะเอาเรื่อง แต่ว่าแมตต์มอนโรก็ตรงมาช่วยเธอ เมื่อจบเรื่องเขาก็พูดถึงแอปเขาดาวแล้วก็ยื่นมือถือให้ดู และก็บอกว่าเขาก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน และก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 18 ชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้น ซึ่งก็น้อยกว่าของเธอถึง 3 ชั่วโมง ทั้งคู่ก็เลยมานั่งปรึกษากันที่บาร์แห่งหนึ่ง แมตต์ก็เลยบอกกับเธอว่าต้องการจะอ่านเงื่อนไขของมันอีกครั้งเพื่อจะหาทางรอด ก็เลยพูดถึงแอปนี้เสียงดังในบาร์ จนชายเมาคนหนึ่งได้กดโหลดแอปนี้ ทั้งคู่ก็เลยรีบเดินไปอ่านเงื่อนไขทันที มันบอกว่าทุกคนจะต้องยอมรับชะตากรรมตัวเองห้ามฝ่าฝืนทำให้ควินและก็แมทคิดว่ายังไงก็ต้องตายตัดมาที่โรงพยาบาล ทั้งคู่มาปรึกษากับบาทหลวงที่อยู่ประจำที่นี่ ท่านก็เลยแนะนำให้ไปหาอีกคนหนึ่ง ที่น่าจะชำนาญในเรื่องของภูตผีปีศาจ แต่ก่อนที่ควินกับแมทเนี่ยจะไป เอมี่ก็เดินมาตามควินไปคุยด้วยแมทก็เลยเดินแยกไปห้องน้ำก็เลยถูกผีน้องชายตัวเองน่ะหลอกจนแทบเสียสติก่อนจะออกมานั่งรอควินและภาพก็ตัดมาที่ควินเธอถูกพามายังห้องประชุมที่มีฝ่ายบุคคลและก็ผู้จัดการโรงพยาบาลอยู่รวมถึงหมอซูลิแวนนั่งรออยู่ด้วยซึ่งเธอเนี่ยก็ถูกสั่งพักงานเพราะหมอซูลิแวนน่ะพูดให้ร้ายเธอว่าเธอเนี่ยจงใจเข้ามาหาเขาทำให้เธอโกรธมากเพราะว่าเธอไม่ได้ทำพออธิบายก็ไม่มีใครเชื่อควินก็เลยออกมาจากห้องด้วยความโมโหต่อมาเธอกับแมทก็มาหาบาทหลวงจอห์นที่สนใจเกี่ยวกับภูตผีปีศาจและก็เชื่อว่ามันมีจริงเมื่อทั้งคู่ปรึกษาเรื่องแอปเจ้าปัญหานี้บาทหลวงก็หยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมาและก็เล่าตำนานของเจ้าชายที่ต้องออกรบจนไปเกี่ยวข้องกับหญิงอียิปต์ที่ได้ยื่นกระดาษตัวเลขทำนายเวลาตายกับเจ้าชายซึ่งเมื่อเจ้าชายฝ่าฝืนชะตาของตัวเองโดยการที่ไม่ออกไปรบก็เลยทำให้เขารอดจากความตายปีศาจโอซินก็เลยออกตามล่าเขาเพื่อทรมานเขาจนกว่าจะถึงเวลาตายที่แท้จริงของเขาซึ่งบาทหลวงน่ะก็คิดว่าตำนานนี้มันตรงกับแอปเข้าดาวมากแล้วก็บอกว่าให้ลองหาคนน่ะแฮกแอปนี้เพื่อเปลี่ยนข้อมูลดูทั้งคู่ก็เลยรีบตรงมาที่ร้านมือถือและก็ขอให้เจ้าของร้านทำการแฮกแอปนี้เพื่อเปลี่ยนตัวเลขและกับบัตรเครดิตวงเงิน 2,300 เหรียญเมื่อแฮกเข้าไปทุกคนก็ได้เจอเข้ากับภาษาลาตินยาวเหยียดที่ไม่มีใครอ่านออกควินก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็ไล่มาถึงหน้ารายชื่อเมื่อเธอตรวจดูก็พบว่ามีน้องสาวของเธอด้วยที่น้องเธอจะต้องตายก่อนเธอ3นาทีก็เลยจัดการเปลี่ยนเวลาให้เป็น86ปีแทนทางฝั่งของจอร์แดนก็ได้ก้มดูแอปที่แจ้งบอกเวลาใหม่ว่าได้เปลี่ยนเป็น86ปีแต่ว่าเธอก็ดูมือถือในขณะที่กินข้าวก็เลยถูกป้าน่ะยึดไปและก็จะคืนให้ในตอนเช้าต่อมาควินกับแมทก็ออกมาจากร้านอย่างอารมณ์ดีเพราะว่าทั้งคู่ได้เปลี่ยนเวลาการตายใหม่แล้วโดยที่แมทน่ะจะอายุถึง95ปีส่วนควินเธอจะมีอายุถึง86ปีเท่ากับจอร์แดนน้องสาวเธอคืนนี้เธอเนี่ยก็เลยชวนให้แมทไปนอนค้างกับเธอที่ห้องทั้งคู่เนี่ยก็เลยคุยกันเรื่องที่ทำไมถึงอยากรู้เวลาการตายของตัวเองแมทเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องของเจฟฟี่น้องชายของเขาที่ป่วยตั้งแต่เด็กให้ฟังว่าเขาเคยอิจฉาที่พ่อแม่ให้ความสำคัญกับน้องมากกว่าเขาก็เลยขโมยของเล่นที่น้องหวงซึ่งเขาก็ยังรู้สึกผิดมาตลอดทางฝั่งของควินเธอก็เล่าว่าเธอได้หนีออกไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนในคืนนั้นจนแม่ของเธอออกมาตามหาแล้วก็ถูกรถชนตายเธอก็เลยเอาแต่โทษตัวเองมาจนถึงตอนนี้เมื่อเล่าจบทั้งคู่ก็เข้านอนจนควินรู้สึกตื่นตัวแล้วก็เรียกแมทพร้อมกับเขย่าแขนที่กอดเธอไว้เพราะเห็นเงาคนยืนอยู่หน้าประตูแต่แล้วกลับกลายเป็นว่าแมทเปิดเข้ามาและไม่นานแขนที่อยู่บนเตียงก็กระชากตัวเธอถอยกรูไปอย่างรวดเร็วจนเธอน่ะร้องลั่นด้วยความตกใจแมทก็เลยรีบเข้าไปและก็ช่วยปลอบว่ามันก็แค่ฝันร้ายเท่านั้นจนเสียงร้องเตือนของแอปดังขึ้นควินก็เลยรีบกดมือถือขึ้นมาดูแล้วก็เห็นว่าตัวเลขเนี่ยกำลังลดลงอย่างรวดเร็วและก็กลับมาเป็นเวลา4ชั่วโมง32นาทีเหมือนเดิมส่วนแมทก็อยู่ที่1ชั่วโมง55นาทีทำให้ทั้งคู่เนี่ยเริ่มผวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเธอก็เลยรีบโทรหาจอแดนทันทีเสียงมือถือที่ถูกยึดไปก็ดังขึ้นก่อนที่จอแดนจะเดินมาและก็หยิบเป็นจังหวะเดียวกับที่มือปีศาจได้เอื้อมมือมาจับที่ไหล่ของเธอด้วยทำให้เธอสะดุ้งตัวแต่พอมองดูก็ไม่เจออะไรก็เลยรีบเดินกลับห้องก่อนจะเห็นควินโทรมาถึง6สายส่วนทางฝั่งของแอปเข้าดาวเวลาก็ได้ลดลงมาเหลือเพียงแค่ 4 ชั่วโมง 16 นาทีเท่านั้น และจู่ๆไฟเซ็นเซอร์หน้าห้องของจอร์แดนก็ดังขึ้น เธอเลยลุกไปเพื่อปิดประตู แต่พอหันหลังได้แค่แป๊บเดียว ประตูห้องก็ถูกเปิดออกพร้อมกับแสงสว่างจากไฟเซ็นเซอร์ด้วย เธอก็เลยรีบเข้าไปหลบใต้เตียงด้วยความกลัว และเสียงเรียกของแม่เธอก็ดังขึ้น ก่อนที่ร่างของแม่จะมานอนอยู่ข้างๆเธอ เธอก็เลยตกใจ ก่อนจะวิ่งออกไปเจอกับควินที่เปิดประตูมาบ้านพอดี ควิน จอร์แดน และก็แมทก็รีบขับรถไปหาบาทหลวงจอนแล้วก็เอารูปที่มีภาษาลาตินให้ดู เมื่อบาทหลวงได้อ่านก็รู้ทันทีว่าคำสาปจากปีศาจนี้สามารถแก้ได้ เพราะว่าซาตานเป็นเจ้าแห่งการโกหก ถ้าหากเราสามารถจับโกหกมันได้คำสาปก็จะถูกทำลายทันที เช่นถ้าหากเราเนี่ยสามารถตายก่อนเวลาที่มันบอกได้ หรือว่าตายหลังเวลาที่มันกำหนดเพียงแค่วินาทีเดียว ก็จะสามารถลบคำสาปของทุกคนได้ บาทหลวงเลยแนะนำให้สร้างวงเวทจากเกลือ และทุกคนต้องเข้าไปอยู่ข้างในนั้น โดยที่บาทหลวงจะคอยสวดร่ายคาถาไปด้วย แค่นี้ก็จะปลอดภัยแล้วที่ห้องใต้ดินควินก็ตักเกลือผสมกับสีในถังก่อนนำมาทำวงเวทกันปีศาจเกลือจะได้ไม่ปลิวจนเกิดเป็นช่องว่างให้มันเข้ามาได้ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จ เวลาของแมทก็เหลือเพียงแค่2นาที31วินาทีเท่านั้นทำให้เขาเนี่ยเริ่มกลัวมากขึ้นควินก็เลยจูบกับแมทเพื่อให้กำลังใจ และจู่ๆไฟในห้องก็เริ่มหรี่ลงและก็ดับ ทุกคนก็เลยรีบเข้าไปอยู่ในวงเวทของหลายชิ้นในห้องเนี่ยก็เริ่มตกลงมา และไม่นานจอแดนก็ร้องเสียงดังลั่น เมื่อเธอหันไปเจอกับปีศาจในชุดคลุมสีดำบาทหลวงก็เลยรีบสวดขับไล่มันจนหายไป แต่กลับมีเสียงร้องเตือนของแอปดังขึ้นแทน และแมทเนี่ยก็เข้าสู่ภวังค์เขามองเห็นเจฟฟี่น้องชายที่ตายเดินเข้ามาหาเขาเพื่อทวงของเล่นของเขาคืน ก่อนจะค่อยๆถอยหลังออกไปทำให้แมทเผลอก้าวข้ามเส้นวงเวทเพราะว่าจะเดินตาม จนถูกปีศาจเข้ามาลากตัวออกไปจากห้องทันที ทุกคนก็เลยรีบตามออกไป และก็ได้เห็นแมทถูกรถพุ่งชนอัดติดกับต้นไม้ และเวลาในแอปก็ค่อยๆลดลงมาจนเหลือศูนย์ก่อนที่แมทจะขาดใจตายทำให้เธอสิ้นหวังในการจะชนะคำสาปนี้ แต่พอเธอได้เห็นจอแดนบาดเจ็บก็เริ่มมีสติกลับขึ้นมา เธอก็เลยรีบพาน้องสาวมารักษาตัวที่โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลหมอซูลิแวนกำลังทำแผลกับจอแดนอยู่ แต่ในขณะที่ควินกำลังเดินไปหาคนทั้งคู่ เรเชลเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ได้มาให้กำลังใจเธอ เรื่องที่เธอถูกหมอซูลิแวนเนี่ยลวนลามแล้วก็ใส่ร้าย เพราะเธอก็เคยโดนเขาทำเหมือนกัน และหากควินจะเล่นงานเขาเนี่ยเธอก็เอาด้วย ควินก็เลยหันไปมองที่หมอซูลิแวน และก็นึกถึงสิ่งที่เขาเนี่ยทำไม่ดีกับเธอ ก่อนจะขอบคุณเรเชล แล้วก็เดินไปหาคนทั้งคู่ พอควินเดินมาหมอซูลิแวนเนี่ยก็รีบขอตัวไป เธอก็เลยพูดขอบคุณ และก็ใช้มือแตะไปที่ตัวเขาแบบตั้งใจ เมื่อหมอเดินไปควินก็รีบดูเวลาที่เหลืออยู่ของเธอ และตัวเลขมันก็คือ 18 นาที 21 วินาที จากนั้นก็ดูอาการของจอร์แดนแล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่ช่วงเวลาสุดท้ายของเราแน่นอน แล้วก็เดินพาออกไปเหมือนกับมีแผนบางอย่าง ต่อมาควินก็เข้าไปหาหมอซูลิแวนในห้อง เธอพูดจายั่วยวนและก็ชวนให้เขาไปเจอกันที่ตึกปิดปรับปรุง ไม่นานเขาก็เดินมาตามคำชวน แต่ว่าเธอกลับซ่อนตัว และก็บอกให้เขาหาเธอให้เจอ หมอซูลิแวนเนี่ยก็นึกสนุก ก็เลยเดินหาจนเจอกับเสื้อของควินที่ถอดทิ้งไว้ เขาก็เลยหยิบมันขึ้นมาดม และก็ตามหาเธอต่อไปด้วยความอารมณ์ดี แต่ไม่นานเธอที่ซ่อนตัวอยู่ก็พุ่งออกมา และก็ใช้ชะแลงฟาดไปที่เขาจนล้มลง พร้อมกับจะใช้มอร์ฟีนฉีดเขาเพื่อให้เขาตาย แต่ว่าจู่ๆจอร์แดนก็ร้องห้าม และปีศาจก็ได้ดึงตัวของหมอซูลิแวนออกไป เพื่อจะไม่ให้เธอทำสำเร็จ ควินก็เลยยิ่งมั่นใจว่าวิธีนี้จะสามารถลบคำสาปได้แน่นอน ก็เลยรีบคว้าชะแลงและก็ตามออกไป แล้วเสียงของแอปเนี่ยก็เตือนจอร์แดนว่าเธอเหลือเวลาอีกเพียงแค่1นาที58วินาทีเท่านั้น และตอนนี้จอร์แดนก็เริ่มถูกปีศาจตามล่าตัวแล้ว ทางฝั่งของควินก็เดินตามมาเจอกับหมอซิลแวนในห้องหนึ่งจนเกิดการต่อสู้กัน แต่พอเขาพลาดท่าเธอเนี่ยก็ปักเข็มมอร์ฟีนใส่ แล้วจู่ๆตัวของเธอก็ลอยกระเด็นออกไป ก่อนที่หมอจะรีบหนีออกไปจากตึกนั้นทันที ทางฝั่งของควินก็รีบลุก แล้วก็ไปห้องเก็บยาเพื่อตามหาจอแดน ที่กำลังหลบการไล่ล่าของปีศาจอยู่ในห้องเก็บศพ และเธอก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่1นาที26วินาทีเท่านั้น แต่ว่าจอแดนเนี่ยก็หนีมันไม่พ้น ปีศาจจับเธอเหวี่ยงพุ่งทะลุกระจกออกมาข้างนอก และก็ตามมาทำร้ายเธอซ้ำๆ แต่ว่าก่อนที่มันจะจัดการกับเธอให้ตาย ควินก็ตะโกนบอกให้มันน่ะหยุด และก็ถือเข็มพร้อมจะฉีดยาให้ตัวเองตาย ปีศาจก็เลยกลายร่างเป็นแม่และก็พูดคุยเพื่อถ่วงเวลาเธอไว้ ที่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 30 วินาทีเท่านั้น แต่ควินก็ไม่หลงกล เธอฉีดยาเพื่อทำให้ตัวเองน่ะตายก่อนเวลาทันที และเมื่อควินหยุดหายใจร่างของปีศาจก็สลายไปทำให้คำสาปทั้งหมดของมันหายไปด้วย จอแดนก็เลยรีบมาดูอาการของควินและก็เรียกร้องให้คนช่วย ก่อนจะเห็นข้อความบนแขนของพี่สาวตัวเอง ที่บอกให้ฉีดนาแคนลงไป จอแดนก็เลยรีบคว้ายาขึ้นมา และก็ฉีดมันให้กับควิน เพียงไม่นานเธอเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมา ทั้งคู่ก็เลยกอดกันด้วยความดีใจที่รอดตายได้ และก็สามารถถอนคำสาปได้ด้วย เมื่อเรื่องร้ายผ่านไปทั้งควิน จอแดนและก็พ่อ ก็ได้ไปเยี่ยมหลุมศพของแม่ด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของหมอซิลเวนก็ถูกดำเนินคดีข้อหาล่วงละเมิดกับหญิงสาวอีกหลายรายทำให้เธอรู้สึกพอใจอย่างมาก ก่อนจะแยกกันกับพ่อ เธอก็ชวนให้จอแดนแวะไปที่โรงพยาบาลด้วยกัน ซึ่งในขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินไปที่รถ จู่ๆเสียงเตือนจากมือถือก็ดังขึ้น และควินก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าตอนนี้มือถือของเธอได้โหลดติดตั้งแอป Countdown เวอร์ชัน 2.0 ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับตัวผมผมอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไปคล้ายกับหนังเรื่อง Final Destination เลยอะคือทุกตัวละครในเรื่องเนี่ยพยายามจะโกงความตายนะครับและก็พยายามจะหาวิธีรอดต่างๆนานาแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอด เป็นหนังสยองขวัญที่ไม่ค่อยแตกต่างจากเรื่องทั่วไปนะครับผมแต่ว่าคอนเซปต์แอปมรณะที่ถูกแชร์ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้ตัวของเรื่องราวเนี่ยมันสามารถดำเนินได้เรื่อยๆและก็สร้างบรรยากาศที่ไม่น่าไว้วางใจตลอดเวลา ซึ่งไอสไตล์ตุ้งแช่หรือว่า jump scare เนี่ยยังไงก็หากินได้ตลอดนะครับสำหรับหนังสยองขวัญแบบนี้ เรียกได้ว่าตัวหนังเนี่ยมีทั้งเสน่ห์ความน่ากลัว และก็จุดที่ทำให้เราตกใจอยู่หลายฉากเลย และสุดท้ายนะฮะหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปได้ 5.4 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะฮะ Rotten Tomato เนี่ยได้ไป 26%แต่ถ้าหากใครชอบนะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไป